ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบาร์มารีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ ถ้าใครเห็นเสื้อตัวนี้แล้วก็ฉากประมาณนี้ก็คือเราน่าจะรีวิว 4U2 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวต่อนะคะ จะเป็นแบรนด์นะคะ สิ่งที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คืออันนี้เลยค่ะชวิง อันนี้คือครีมบลัชค่ะ cushion brush นะคะ จากแบรนด์ XI หรือว่า CC นั่นเองนะคะ ปั๊มสอยมาทั้งหมด 3 สีเลยคือเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะคะ packaging ก็จะเป็นแบบนี้ สีเหลืองๆนะคะ กล่องคุณภาพดีนะ มีแบบปั๊มลายด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีชื่อ มีเลขสีบอกอะไรเงี้ย แล้วก็เปิดง่าย เพราะว่าเขามีแง่งให้เราแงะอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้เป็น XII ชื่อรุ่นว่า Summer Oxygen Pure อู้นะคะ คืออันนี้เนี่ยหมดปี 26 เลยนะคะปั๊มซื้อมาก็ใช้ได้อีกนานค่ะ ด้านในที่เราจะเห็นกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ เป็นตลับ cushion เล็กๆนะคะ ก็จะมีชื่อรุ่นบอก ชื่อแบรนด์บอก แล้วก็สีบอกรวมถึงวันหมดอายุด้วยนะคะ นี่ประมาณนี้น่ารักมาก เปิดออกมาก็จะเจอกับกระจก แล้วเขาก็จะมีพับจิ๋วให้ด้วยนะคะ พับจิ๋วเล็กๆแบบนี้ ซึ่งมันก็ดีมากๆเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลย เริ่มต้นที่เบอร์ 01 ซึ่ง packaging มันหลุดไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบมันไม่แน่นพออะไรเงี้ยนะคะ คือชอบตรงที่มันมี พับจิ๋วให้ด้วย เพราะว่ามันสะดวกสบาย เพิ่งรู้ว่าการมีพับจิ๋วมันทำให้สะดวกสบายมาก ชื่อสีแรกจะเป็นสีชมพูค่ะ เดี๋ยวผมจะสวอต สีแรกค่ะจะเป็นชมพูแบบนี้ ไม่รู้ในกล้องพอจะเห็นไหม แสงไฟมัน หนานิดนึงอะนะ โอเค ก็จะเป็นสีแบบพาสเทลค่ะ ตัวนี้จะเป็นพาสเทลเลย อ่ะ ก็จะลงที่แก้มให้ดูนะคะ เห็นปะมันจะเป็นพาสเทลมีความแบบอมม่วงม่วงหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยน่ารักมาก เพื่อให้สีมันไปในทิศทางเดียวกันนะเนาะ แต่อันนี้ก็คือถ้าเกิดใช้อันนี้เป็นพื้นปากก็ได้นะ สีนี้เป็นพื้นปาก แล้วก็สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยผสมลงไป แต่อันนี้มันดูซีดไปปะ เพิ่ม Lip for You 2 ที่ตัวเองเพิ่งรีวิวไปดีกว่าเบอร์ 03 เพราะว่าอันนี้มันดูซีดไปเนาะ พอเพิ่มลิปมาก็ค่อยดีหน่อย โอเค เบอร์ 01 น่ารักมาก ชมพูชมใจ ชมพาสเทลแบบน่ารักแก น่ารักมากๆเลย ใครชอบแบบโทนพาสเทลก็ต้องไปสีนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันน่ารักมาก มันจะมีความแบบชมพูอะ พูดไม่ถูกอะแต่ว่าก็จะไม่ค่อยเหมาะสำหรับปาล์มที่เป็นคนแบบ เท่าไหร่แต่ลูกนี้ก็เหมาะก็ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อเบอร์ 2 กันนะคะ มาต่อกันที่เบอร์ 2 นะคะ เบอร์ 2 จะเป็นอารมณ์แบบพีชๆหน่อยไหม แล้วก็ด้านในพับ cushion จะแตกต่างกันนะคะ น่าจะมีแค่สีเหลืองกับสีชมพูแหละอ่ะ เดี๋ยวมันจะสวอตให้ดูนะ ก็จะเป็นแบบ ส้มๆอ่ะ พีชพีชส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นโทนส้มแหละพีชพีชสีพาสเทลเหมือนกันนะคะอะ สีนี้มันไม่ค่อยได้ใช้หรอก มันจะเป็นออกแนวแบบชาไทยอะ สีเนี้ย คือจริงๆอะซื้อมาเพราะอะไร packaging ตกไง เพราะว่าอะไร มันน่ารักมาก มันเป็นสีเหลืองแล้วนี่ชอบสีเหลืองไง แต่สีมันขึ้นบ้างเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึกแบบมันไม่ค่อยขึ้นเลย หรือว่าสีมันเบา ถ้าใครผิวขาวกับสีนี้น่าจะนะคะ แต่ว่าคนแบบผิวขาวไง มัน จะไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่ ดูใน กระจกก็ถือว่าดี แต่ว่าทำไมใน กล้องโทรศัพท์มือถือมัน ไม่ค่อยชัดนะคะ มันจะเป็นสีแบบชม นมนมส้มๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ลงปากให้ดูหน่อย ก็จะเป็นความแบบ นี่เลยเนาะ ซีดๆ โอเค เบอร์2นะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวมากๆค่ะสำหรับเบอร์2อะ เพราะว่า เบอร์สุดท้ายเบอร์3ก็จะพับจะเป็นสีเหลืองเหมือนเบอร์1อะนะคะ ด้านในก็จะเป็นออกส้มที่ชัดขึ้นเนาะ อ่ะ สวอตให้ดู อันนี้ก็จะเป็นส้มแบบ ส้มชาไทยเหมือนกันน่ะ คือตอนแรก2สีเนี้ย ก็จะแตกต่างกันอยู่พอมีสีเนี้ยคือแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ชมพู ส้มพีช แล้วก็ส้มนมประมาณนี้ ส้มชาไทย ส้มชาไทยอ่อนเนาะ แล้วก็ชมพูนะคะ ประมาณนี้เนาะทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวลงที่เกมให้ดูกันเลย สีนี้มันอ่อนเหมือนกันนะชาไทยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าสีที่ชัดเจนที่สุดดันเป็น01อะ สีชมพูพาสเทลอะเพราะว่า มันขึ้นเลยเนาะแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบ สีมันอ่อนอะ คือบัมดูในรีวิวอะ คนที่รีวิวใน Shopee เขาก็บอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวมากแน่ เลยอ่ะแล้วก็ลงที่ปากด้วย โอ้แม่เจ้า ซีดจังเลย อันนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับ3เบอร์ทั้งหมดที่เราใช้ไปเนาะต้องบอกว่าสีที่แบมชอบที่สุดคงจะเป็นชมพูเพราะรู้สึกว่าแตะปุ๊บมันขึ้นปั๊บเลยอันนี้มันยังดูไม่ค่อยชัดอะทุกคนอะ เห็นปะเห็นสีไหมเบอร์3ไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ในกระจกเห็นอยู่นะ ก็เลยแบบ ในกระจกแบบยังพอเห็นสีแต่มันสีมันไม่ได้ชัดมากอะมันเป็นสีพาสเทลอ่อนๆน่ะนี่ขนาดว่า swatch เนี่ยเห็นเปล่าสีมันยังดูอ่อนเลยมันไม่ได้แบบชัดมากฉะนั้นต้องบอกเลยว่า cushion cream blush อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวกว่าปาล์มเลย NC 15 NC ปาล์ม NC 20นะเพราะว่า NC 10ไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบผิวขาวหรือขาวอมชมพูสามารถใช้ได้ใครที่ผิวเข้มกว่าปาล์มปาล์มบอกเลยว่าหมดสิทธิ์หรือจะใช้ก็ได้เป็นเหมือนแบบเป็นน้ำเป็น base แล้วค่อยลงฝุ่นลงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่ว่าส่วนตัวปาล์มมองว่า ปาล์มใช้แล้วมันไม่ค่อยขึ้นสีสักเท่าไรอะไรเงี้ยตัวนี้ตั้งแต่ได้มาก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าลองแล้วรู้สึกว่าสีมันไม่ชัดแล้วถึงแม้ว่าจะเอาฝุ่นอัดลงไปมันก็ยังไม่ได้ทำให้ตัวฝุ่นมันชัดขนาดนั้นเพราะบางตัวเนี่ยถ้าเราใช้ cushion brush หรือ cream brush ไปแล้วเราตบฝุ่นลงไปมันจะยิ่งชัดแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรจะมีหรือไม่มีก็ได้อะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ส่วนตัวเฉยๆอะไม่ได้แบบว้าวไม่ได้อะไรคือซื้อมารีวิวแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากด้วยแล้วก็ packaging คือให้ความ packaging น่ารักก็แล้วกันใครเป็นคนผิวขาวแนะนำใครเป็นคนผิว ขาวเหลืองสองสีไม่แนะนำเพราะสีมัน พาสเทลมากมันขึ้นมันไม่ขึ้นเลยมันแบบมันเบามากจริงๆนะคะก็เป็นการแบบรีวิวแบบเฮ้ยพูดจริงนะว่าเป็นอย่างนี้นะ ก็แล้วแต่วิจารณญาณจักรยานของแต่ละคนว่าจะชอบไหมไม่ชอบอะไรยังไงก็ลองดูกันแล้วกันนะคะโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บัมด้วยนะคะตามบัมในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะรีวิวจ้า By Pamalee8 Twitter หรือ IG @Pamalee8 นะคะใครที่ยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะหรือใครที่ donate ให้ปาล์มก็สามารถ donate ได้เลยหรือว่าไม่สะดวก donate นะก็สามารถดูโฆษณาให้ปาล์มได้ด้วยเช่นกันนะคะมันจะได้มีตังค์มาซื้อของรีวิวปาล์มบ้งได้คนเดียวเนาะแบบเหมือนแบบซื้อของมาก่อนถ้าเกิดว่ามันไม่ดีฉันก็ซวยไปก่อนคนแรกไม่เป็นไรแต่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเหมือนแบบแต่ก็ต้องดูโฆษณาให้ฉันด้วยเพื่อว่าฉันจะได้มีตังค์เอาไปเหมือนแบบบ้งก่อนคนแรกอะไรประมาณนี้นะคะโอเควันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย